จะให้เกี่ยวกับโรงเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ได้หมดยกเว้นวัดในพระพุทธศาสนากูไม่เอา แพงไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาวันละ2 บาทเมื่อหายแล้วหรือทุเลาลง ทำครั้งเดียว option ที่3ต่อเลย พอถึงวันที่8แล้วก็เอามือมาพนมอธิษฐาน ด้วยอำนาจแห่งพระเจ้า โปรดจงทำให้มันคิดว่ามันกำลังคิดว่ามันกำลังโม้ควยให้พ่อบังเกิดเกล้าของมันอยู่ ดูหน้าไอ้เหี้ยอีกรอบแม่งคิดได้เหรอปราบผีแบบนี้ไอ้เหี้ยรับรองโดนทุกตัว option ที่4อย่าคิดกันเองนะผมบอกไว้ก่อนอย่าอุตริคิดกันเองนะเพราะวิธีนี้มันเป็นวิธีของผมเดี๋ยวมันเข้าตัว ใช้ในสิ่งที่ผมบอกแต่ถ้านึกอุตริอะไรอาจจะเอาให้เจ็บแสบอะ เพจมาหาผมก่อน Facebook ชื่อกฤษฎา เอกกัญชาญนั่นแหละ Facebook ผม แชทมาคุยกันก่อนว่าผมอนุญาตหรือเปล่า วิธีผมมันเบาๆให้ได้เอาคืนบ้างนิดๆหน่อยๆ option ที่4ด้วยอำนาจแห่งพระเจ้าโปรดจงทำให้เทพเจ้าที่ทำข้าพเจ้าเป็นขนาดนี้ มันกำลังคิดว่ามันกำลังเลียหีแม่บังเกิดเกล้าของมันอยู่ <coughs> ดูหน้าเหี้ยๆอีกรอบคสช.อย่าจับนะนี่เป็นวิธีปราบผีของผม ถ้าจับก็ต้องจับหมอปลาด้วย เพราะหมอปลาก็เป็นพ่อมดเหมือนกัน แต่อย่าไปจับเลยผมนับถืออยู่ แล้วไอ้พวกที่โดนวิญญาณพูดมากพูดกรอกหูจนสติแตกบ้าคลั่ง ให้ใช้วิธีนี้ option ที่5ด้วยอำนาจแห่งพระเจ้า โปรดจงทำให้เทพเจ้าที่จะทำให้ข้าพเจ้าเป็นบ้านี้มันกำลังคิดว่ามันกำลังโม้ควยให้พระพุทธเจ้าอยู่เฮ้ยอันนี้เลยเด็ดเด็ดเด็ด option ที่6ด้วยอำนาจแห่งพระเจ้า โปรดจงทำให้เทพเจ้าที่ทำข้าพเจ้าคิดว่า มันกำลังเย็ดตูดพระเยซูอยู่โอ้ยมันปราบผีแบบเนี้ยมัน ดูหน้าเหี้ยๆก่อน นั่นแหละ วิธีนี้ใช้ง่ายๆแต่ถ้าจะอุตริเอาอะไรมาเติมอ่ะ Facebook มาหาผมก่อนชื่อกฤษฎา เอกกัญชาญคสช.อย่าจับนะ เพราะมันใช้ได้จริงๆเพราะว่าพระกรรมฐานศาสนาพุทธเคยมาลองของกับผม มันบอกว่าไอ้เหี้ยพวกเนี้ยโปเก พวกวิญญาณที่ติดตามผมอ่ะแต่ผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกรู้ป่ะเขาทำไงกับพระรูปนั้นพระกรรมฐานนะมีญาณทัศนะด้วยในหลักศาสนาพุทธเขาเรียกญาณทัศนะ ผมเห็นขึ้นเป็นภาพเลยมันกำลังคิดว่าอะไรอยู่รู้ป่ะ มันกำลังเย็ดตูดพระพุทธเจ้าอยู่ พระตัวสั่นเลยเงงงงบอกกูไปทำอะไรให้มึงพระนะพระที่มีญาณแม่งพูดกูไปทำอะไรให้พวกมึงมึงทำกับกูขนาดนี้ ก็มึงปากหมาไอ้เหี้ย โง่ เสือกไปปากหมากับพวกเทพเจ้าไงคิดว่าเขาจะกลัวมึงเปรตอะไม่เป็นหรอก ไอ้เหี้ยแหมทำพระคืนเป็นเปรตกูจะบอกเลยให้กูเคยเอาตีนลูบหัวพระด้วยทุกวันนี้กิจการกูว่าเจริญรุ่งเรืองพ่อแม่ก็เสียไปแล้วมีมรดกทิ้งไว้ให้เปรตไหมเนี่ย กูถามตรงๆกูเป็นเปรตไหม มันเติมกันเอง ผมบอกความลับให้เลย อันนี้ญาติโยมไม่เคยรู้มาก่อนพวกพระกรรมฐานอ่ะพอภาวนาถึงจุดหนึ่ง มันจะมีความคิดลามกเข้าแทรกว่ามันกำลังเย็ดตูดพระพุทธเจ้ามั่งพระพุทธเจ้ามาโมกควยให้มันมั่งอันนี้เรื่องจริงเลยนะ ภาวนาอยู่พุทโธพุทโธภาพพวกนี้ขึ้นมาเลยเป็นบ้ากันเกือบทุกคนอ่ะ มันก็เลยเอาเบี้ยแก้มั่งเอาแขวนพระกระดิ่งมั่งกูบอกไม่หายหรอก เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ศาสนาคริสต์เป็นคนทำ เทพเจ้าศาสนาคริสต์เป็นคนทำกูจะบอกมึงให้รู้ไว้ด้วย เพราะมึงเคยไปลบหลู่ศาสนาคริสต์เอาไว้ ขนาดกระทั่งมารร้ายอ่ะที่โจมตีศาสนาคริสต์ยังหันมาช่วยมึงคิดดูอ่ะพวกมึงหีหมาขนาดไหน นี่แหละความลับของศาสนาพุทธที่โดนกันมาแล้วมึงไม่รู้อ่ะกูบอกให้ นี่แหละพอมึงบวชได้สักระยะหนึ่งอ่ะมึงมีวิชาแก่กล้า ภาพพวกนี้ขึ้นมาเลยพอมึงพุทโธพุทโธนะมึงกำลังซอยยิกเลยตูดพระพุทธเจ้ายิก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  นี่แหละปริศนาที่มึงไม่รู้กันมานานแหละกูขี้เกียจจะพูด คนแม่งหาว่ากูเป็นบ้าน้ำหน้าอย่างมึงต้องเป็นเปรตเมื่อตายไปแล้ว รถมาเดี๋ยวผมหยุดพูดกัน ก็มึงไม่รู้มึงมาด่ากูต้องเป็นเปรตไอ้เหี้ยกูรู้เยอะกว่ามึงกูพูดไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่ง รูปปั้นในศาสนาพุทธอ่ะ มึงเคยสังเกตไหมมึงเดินเข้าวัดจะมีรูปปั้นสวยๆงามๆผู้หญิงอ่ะ นุ่งน้อยห่มน้อยมึงรู้เปล่าไว้ทำอะไร เอาไว้บำเรอกูนี่แหละเล็กนครปฐมอ่ะ กูพาแฟนกูเข้าวัดวันไหนนะตกดึกไอ้เหี้ยพวกเนี้ยทรงเมียกูเลยแล้วก็ให้กูเย็ดหลักสิบอ่ะ คืนนึงหลักสิบอ่ะกูจะบอกให้ มึงดูด้วยความหีหมาของศาสนาพุทธในเวลาเนี้ย มึงสร้างวัดแต่มึงสร้างรูปปั้นนุ่งน้อยห่มน้อยเพื่อให้วิญญาณนะเข้ามาอยู่จะได้ต้อนรับเทพเจ้าใหญ่ๆวัดจะได้เจริญรุ่งเรืองในการพัฒนามันจะพัฒนาง่ายถ้าเทพเจ้าใหญ่ๆเข้าอ่ะ จริงๆนี่แหละคือสิ่งที่พวกมึงไม่เคยรู้นะ กูพูดไปเดี๋ยวแม่งแช่งกูอีกคอมเมนต์มาเต็มที่เลยกฤษฎาเอกกัญชาญ เอาเบอร์โทรกูไปด้วยก็ได้091 949 2923ชื่อเล็ก อยู่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรี มีปัญหาอะไรคุยได้ ประยุทธ์ ไม่เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์คสช.ยังมาจับผมอย่างเดียวแหละผมมีปริศนาคาใจที่พวกคุณทั้งหลายยังไม่รู้อีกเยอะขี้เกียจบอก แม่งหาว่ากูเป็นเปรตกูก็เลยไม่บอกจนทุกวันนี้ มึงภาวนาพุทโธมึงกำลังซอยตูดพระพุทธเจ้าเลยพอพุทโธเข้าที่ มึงก็ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุอะไร ครูบาอาจารย์ในศาสนาพุทธไม่กล้าบอกพวกมึงไงมึงรู้ป่ะเพราะอะไรถึงมึงเป็นพระอรหันต์แล้วเขาก็ไม่อโหสิกรรม กูจะบอกให้พวกมึงขวัญผวาอยู่อย่างหนึ่ง ศาสนาพุทธหลอกมึง ตรงไหนรู้ป่ะ หันมาดูหน้ากูหน่อยมึงตั้งใจฟังนะ แม้มึงเข้าพระนิพพานแล้ว เทพเจ้าพวกเนี้ยก็กระชากมึงลงมาเกิดใหม่ได้ มึงจำคำพูดกูเอาไว้ด้วยไอ้หน้าโง่ศาสนาพุทธหลอกมึงตรงนี้แหละ แม้มึงเข้าพระนิพพานไปแล้ว เขาก็ทำให้มึงลงมาเกิดใหม่ได้ถ้ามึงความผิดนั้นยังไม่ได้ชดใช้ เป็นไง รู้ความจริงรู้สึกไงบ้าง ขวัญผวาไปเลยเด้ ทำเหี้ยมาทั้งชาติแหมตรัสรู้ทีอโหสิกรรมพ่อมึงไงใครเขาจะไปยอม เป็นกูเป็นเจ้ากรรมนายเวรมึงกูก็ไม่ยอม เปรตที่อยู่ในนรกอ่ะอื้อซ่าเลยกูจะบอกให้ จะเอาคืนพระพุทธเจ้า กูบอกตรงถ้าพระพุทธเจ้าลงมานะ อ้วกแตกเลยถ้าไอ้พวกนั้นขึ้นมาได้พอดี มันไม่อโหสิกรรม เมื่ออยู่ครั้งหนึ่งอะที่เปรตล้อมรอบเมืองเหี้ยอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วแล้วพระพุทธเจ้าเอาน้ำมนต์ไปสาดหน้าทะลุแขนขาดโดนน้ำมนต์พระพุทธเจ้าแขนขาดด้วย ไอ้ชุดนั้นแหละไม่อโหสิกรรม มันอธิษฐานเอาไว้เลยถ้ามีโอกาสมันจะทำให้พระพุทธเจ้ากลายเป็นเปรต มันจะลุมยำทำของใส่อะไรนั่นแหละจนพระพุทธเจ้ากลายเป็นเปรตมึงเชื่อกูไหม คือวันนี้มาบอกเรื่องปราบผีแล้วก็ความลับที่ศาสนาพุทธ หลอกมึงแล้วก็ที่พระกรรมฐาน หาเบี้ยแก้ไปแก้ความคิดอัปปีที่เกิดขึ้นในหัวมึงแก้ไม่ออกหรอกมึงไปลบหลู่ศาสนาคริสต์เขาเอาไว้ พวกลูซิเฟอร์อัครสาวกอ่ะจัดหนักให้ทุกตัว มึงคิดดูไอ้ขนาดทรยศพระเยซูยังหันกลับมาช่วยไอ้สัตว์ พวกมึงกวนส้นตีนขนาดไหนจนเขาหันกลับมาหาพระเยซู ก็กูเตือนแล้วบวชเป็นพระ ไอ้เหี้ยบวชเป็นพระมันต้องทำใจให้มันดีๆ เดี๋ยวผมเอาคลิปลง YouTube ก่อน เด็กเอ๋ยเด็กน้อยความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษา ตอนนี้กูกลัวอยู่สองอย่าง ตำรวจหรือทหารมาจับกูแค่นั้นแหละ อย่างอื่นกูเทสเครื่องมาเกือบหมดแล้ว โอเคแค่นี้ครับ เดี๋ยวเอาคลิปลงแล้วเอาไปใช้กัน เงินมึงหมดตัวแล้วแหละมึงไม่มีทางเลือกแล้วแหละมึงใช้วิธีกูไปเถอะหรือมึงจะฆ่าตัวตายก็เอา